เก่งข้อสอบเก่งใช่ค่ะตอน <laughs> ตอนแบบคือจริงๆสมมุติว่าเราไลฟ์หกโมงอ่ะพี่เขาจะให้เรามา standby ตั้งแต่ประมาณห้าโมงก็คือจะ brief script นิดหน่อยแล้วก็ บอกว่าวันนี้จะทำอะไรกันบ้างแล้วก็ เราก็เราก็แบบบางทีเขาก็จะเปิดโอกาสให้เราแบบคุยกันว่าเออเราจะทำอะไรกันวันนี้มีเรื่องราวอะไรอะไรเงี้ยแล้ว เขาก็จะ brief สักประมาณถึง ขอโทษค่ะพูดไม่รู้เรื่อง <laughs> เขาก็จะ brief ถึงสักประมาณห้าโมงครึ่งอย่างนี้แล้วเขาก็แบบอ่ะอีกยี่สิบนาทีก็คือไปแบบจะไปแต่งหน้าแต่งตัวอะไรกันก็ทำเลยอะไรเงี้ยแล้วสักประมาณห้าโมงห้าสิบค่อยกลับมานะอะไรทีนี้แก้วก็ปิดไมค์ตัวเองไว้แล้วก็ใส่หูฟังไว้แล้วก็ทำอย่างอื่นไปด้วย เราก็แบบ ไม่ได้เสนอความคิดเห็นอะไรแต่เราก็ใช้โอกาสนั้นที่ที่เพื่อนๆกำลังเก็งข้อสอบกันอยู่ตั้งใจฟังมาก <laughs> คือแบบระหว่างนั้นเราก็ต้องต้องคิดว่าแบบเพื่อนๆที่เรา follow ไอ จี อยู่เนี่ยเราเคยเห็นสัตว์ของใครแบบหน้าตายังไงบ้างแล้วพยายามจำสิ่งที่เพื่อนเล่าอะไรเงี้ยเจนอาจจะชอบเล่าเรื่องนมสดให้ฟังแล้วก็ ก็พยายามจำหน้านมสดจำหน้าเมจิจำหน้าชาวีจำหน้าแอชเชอร์จำหน้าบีบีเบิร์ดเดย์อะไรอย่างงี้ให้ได้ใช่ไหมคะ นั่นแหละแล้วเราก็อาศัยฟังจากน้องๆคุยกันว่าแบบ คืออะคือพูดตามตรงว่าแก้วก็ไม่ได้ follow Instagram น้องๆรุ่นสองรุ่นสามอะไรเงี้ยคือมันก็จะได้ดูบ้างตามโอกาสแต่ว่ามันก็จะไม่ได้เห็นแบบกิจวัตรหรือแบบทุกอย่างที่น้องๆลงอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นมันก็จะไม่ได้เห็น สัตว์เลี้ยง เอ่อเท่าไหร่อะไรอย่างงี้ก็เลยอาศัยว่าเขาพูดว่าของใครเป็นยังไงอะไรอย่างงี้ค่ะก็ ก็ยังใช้สติปัญญาในการเดาได้อย่างถูกต้องนะคะ ทำไมฟอนไม่รู้จักชาวี ใช่ไหมล่ะคือรู้สึกว่า บางทีแบบเราก็ไม่ใช่คนมันก็จะมีกลุ่มบุคคลที่แบบไม่ได้ติดตามโซเชียลอะไรขนาดนั้น ใช่ค่ะมั่นใจชาวีที่สุดเพราะว่า ถึงแม้ว่าจะจำหน้าชาวีไม่ได้คืออย่างน้อยต้องจำสร้อยคอชาวีได้ เธออัดคลิป TikTok ยังไม่ได้อัดค่ะจริงๆอัดไปแล้วคลิปนึงแต่ไม่ชอบก็เลยยังไม่ลงค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยอัดใหม่ จำดัสตินได้จำได้ค่ะดัตนี่เห็นตั้งแต่เด็กๆเลย เก่งมากใช่ไหมล่ะ ก็ประทับใจในตัวเองเหมือนกันที่ คือตอนนั้นนะที่มันจะมีข้อหนึ่งที่แบบทุกคนเปลี่ยนใจเป็นปันแล้วใช่ไหมคะแต่แก้วก็มีแอบมีแว็บนึงที่รู้สึกว่าถ้าเป็นปันส่วนมากแล้วอะปันต้องทาเล็บ ก็เลยรู้สึกว่า ก็น่าจะเออแหละเราเราตอบฉีกเราเผื่อเผื่อข้อเนี้ยมันเป็นโอกาสของเราที่เราจะชนะ <laughs> คือสมมติว่าแบบมีข้อหนึ่งที่เกิดว่าทุกคนตอบไปอย่างเดียวกันหมดอะคือตอนนั้นในความคิดแรกของแก้วคือแก้วกำลังมีหนึ่งคะแนนที่นำคนอื่นอยู่เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรามีอีกข้อหนึ่งที่ ที่เราแบบ เกิดตอบไม่เหมือนเพื่อนขึ้นมาแล้วเราผิดอย่างเงี้ยอะอย่างน้อยเราก็คะแนนเท่าเพื่อนแต่ถ้าเกิดว่าเราตอบฉีกเราแบบเพื่อนตอบอย่างอื่นกันหมดอะข้อนี้แหละมันจะเป็นข้อที่ทำให้เราขึ้นนำ <laughs> ก็เลยตัดสินใจตอบอื่นตอบฉีก ไม่อยากเลี้ยงสัตว์หรอคะก็ เอาตรงๆว่าพื้นฐานอะก็ไม่ใช่คนแบบรักสัตว์มากค่ะคือแก้วอาจจะเป็นคนเซนซิทีฟเรื่องกลิ่นใช่ไหมคะ แล้วสัตว์อะแล้วแก้วรู้สึกว่า อันนี้ไม่ได้ ไม่ได้รังเกียจนะแต่ว่าหมายหมายถึงว่าการการดูแลการเอาใจใส่อะไรเงี้ยคือแก้วเป็นคนเซนซิทีฟเรื่องกลิ่นแล้วเพราะฉะนั้นรู้สึกว่าสัตว์อะต่อให้แบบเราดูแลแค่ไหนเขาก็จะมีกลิ่นเฉพาะตัวของเขาใช่ไหมคะ มันก็เลยรู้สึกว่าไม่ เราไม่สามารถไปคลุกคลีกับเขาได้ อืมแล้วก็เป็นคนแบบแพ้ง่ายอะไรอย่างงี้ก็เลยรู้สึกว่า อยากถ้าเรามีอะไรสักอย่างหนึ่งก็อยากจะดูแลเขาให้ดีจริงๆอะถ้าทำไม่ได้ทำได้ไม่ดีขนาดนั้นก็เลยคิดว่า เอออย่าเพิ่งทำเลยดีกว่าอะไรอย่างงี้ แบบอย่างตอนนั้นอะไปคาเฟ่สัตว์กับโมบายน้ำหนึ่งปูเป้ใช่ไหมคะ ก็ ก็น้องๆอะไปถึงกันก่อนเพราะแก้วไปธุระที่อื่นมาก่อนแล้วน้องๆก็ไปถึงกันก่อนแล้วก็เข้าไปเล่นกับหมาข้างใน ส่วนแก้วอะนั่งรออยู่ข้างนอกแบบตรงที่กินข้าวอะไรอย่างเงี้ย แต่แบบ น้องก็ไม่ได้เรียกเข้าไปนะอะไรเงี้ยแล้ว พอน้องออกมา โมบายก็ถามว่าจะไม่เข้าไปดูหรออะไรอย่างงี้แก้วก็บอกไม่เป็นไรไม่เข้าเดี๋ยวนั่งกินข้าวก็พออะไรเงี้ยแต่ทุกคนน่ะก็รู้ว่าเออพี่แก้วอย่าเข้าไปเลยพี่แก้วน่าจะไม่ชอบเพราะว่ามันจะมีกลิ่นอะไรเงี้ยคือทุกคนก็จะรู้ว่าแก้วเป็นคนเซนซิทีฟ เรื่องนี้นิดนึง ใช่ค่ะเลี้ยงต้นไม้ <laughs> เลี้ยงต้นไม้ก็พอแล้วค่ะ ใช่คือคือเราอะไม่ได้รังเกียจนึกออกไหมแต่ว่าคือรักดัตตินอันนี้เขาเหมือนบอกว่ารักดัตตินใช่ไหมคือไม่ได้รู้สึกรังเกียจแต่แบบสุดท้ายมันก็จะแค่เล่นได้เฉยๆอะแบบว่าแก้วก็เคยอุ้มหมาเคยแบบลูบหัว จับเล่นอะไรเงี้ยแต่ว่าคิดว่าไม่สามารถมาคลุกคลีหรือดูแลได้ขนาดนั้น เลี้ยงเราไหมทำไมคนเสนอตัวเยอะมากโอเคทุกคนเดี๋ยวแก้วไปอาบน้ำเลย ป่ะบายบายกันเถอะ วันนี้ไม่ได้ร้องเพลงเลยเนาะไม่เป็นไรหรอกสักวันหนึ่ง บายบายฝันดีนะคะทุกคนขอบคุณที่มาคุยเป็นเพื่อนกันวันนี้นะคะ บายบาย ฝันดีลูกหมาใครลูกหมา ใครเป็นลูกหมา ใครเป็นลูกหมา <laughs> ฝันดีค่ะบ๊ายบาย บายบายครับ บ๊ายบายครับ ปิดแล้วนะ